สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Irene กับ Irene ไม่ใช่ cooking ดิกับ Irene อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> วันนี้เราก็อยู่ที่สนามบิน ดอนเมืองเพื่อนบินมาจากสนามบินอุดรนะคะ ตอนนี้เราก็จะ บินมากรุงเทพเพื่อที่จะไปกินเบอร์เกอร์กัน เดี๋ยวไปดูกันว่าเบอร์เกอร์ที่เราจะพาไปกินนั้นร้านไหน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านเบอร์เกอร์แล้ว ร้านนี้ชื่อว่าร้าน Street Food นะคะ อยู่ที่แถวแถวข้าวสาร ก็ติดถนนใหญ่เลยตรงข้ามกับสำนักงานเขตพระนคร ตอนนี้เราก็สั่งเบอร์เกอร์ไปแล้ว อะไรนะเมนูเด็ดของร้านนี้ก็คือเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ เรียกว่าเบอร์เกอร์เนื้อ ribeye เซตหนึ่งก็ 239 บาท ไม่แพงเลย อร่อยมากๆ อร่อยจริงๆ อร่อยถึงขนาดต้องนั่งเครื่องบินมากินแล้วจริงๆนะ เดี๋ยวระหว่างรอเบอร์ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็นั่งรอเบอร์เกอร์ไปก่อน หิวมาก หิวมากๆเลย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยดีกว่าค่ะ ระหว่างรอก็เฟรนช์ฟรายไปก่อนแล้วกัน เฟรนช์ฟรายก็เหมือน โรยอะไรสักอย่าง ปาปริก้าอะไร something เฟรนช์ฟรายปกติ 75 บาท เบอร์เกอร์ตัวนี้ 239 เหมือนเพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าแบบฝรั่งที่เคยมากินสมัยก่อนโควิดอ่ะที่ฝรั่งจะเยอะๆหน่อยแถวข้าวสารเขาชอบกันมากเลยนะ เราคือหนึ่งในนั้น อร่อย กินให้ดูแล้วก็ได้ เฮ้ย คือ ฉันจะปากกว้างมากนะทุกคน ปากฉันจะกว้างมากๆเขินนะกินเบอร์เกอร์คือมัน ใหญ่มากอ่ะ กัดไม่โดนเนื้อ หอมขนมปังอ่ะ เฮ้ยขนมปังเป็นเหมือนโฮลวีตด้วยเหมือนแบบแห้งๆนิดนึง ก็ดีว่ะ เนื้อคือแบบ เนื้อคือฉ่ำมาก เนื้อฉ่ำแล้วก็หอมมาก อร่อยมาก อร่อยกว่า เบอร์เกอร์แบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งอีกอ่ะจริงๆแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งสามพยางค์อ่ะ สีฟ้าๆอ่ะ จริงๆนะ ต้องสั่งอีกอันไหมเนี่ย ต้องเบิร์ไหมเนี่ย อร่อยอ่ะ เนื้อ สำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อวัวนะ จะชอบมาก มันเหมือนมันได้กลิ่น คือคนกินเนื้อวัวที่ชอบเนื้อวัวแบบข้างใครจะรู้สึกว่ามันเหมือนได้กลิ่นนมนมความเป็นนมของเนื้อวัว ความเป็นเนื้อวัว เฮ้ยคือมันคือสวรรค์อะจริงๆปะ เลิศ เอ้าลืมถ่ายรูปเบอร์เกอร์ ว่าจะกิน เดี๋ยวไปถ่ายรูปเบอร์เกอร์แป๊บหนึ่ง หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็มากินต่อ เริ่มจากเนื้อก่อนดีกว่า เนื้อนี่คือเนื้ออะไรเอ่ย
นี่เหรอเป็น ribeye ที่เป็นสเต็กอะ
ribeye ที่เป็นสเต็กแล้วเธอก็มา
เป็นตัว เอามาบดเข้าเครื่องบดเอง
เอามาบด เข้าเครื่องบดเอง
เพราะว่ามันจะสดไง
อ๋อมันจะสดกว่าถ้าเป็นเนื้อที่เขาบดแบบสำเร็จมาแล้วมันจะแบบ
มันจะติดเวลาเนื้อบดแล้วใช่ไหมมันจะปล่อยสารอะไอเอนไซม์ของมันมันจะติดติดกันแล้วทำให้เนื้ออร่อยน้อยลง
อ่าอ่า อืมอืม อ๋อแล้วอันนี้มันคือเนื้อมันจะยุ่นยุ่นมากขึ้นปะฉันรู้สึกว่ามันบอกไม่ถูกอ่ะ มันมีความฉ่ำอ่ะ เออเออถ้ามันบดเอง
ใช่น้ำมันจะ ยังไม่ออกไงน้ำในตัวเนื้อ
เออนะมันจะยังไม่ออกมันจะไม่แห้งใช่ไหมเออเออนี่คือสิ่งที่ฉันรู้สึก
ใช่ใช่
ดูเหมือนเป็นนักวิจารณ์อาหาร <laughs> ใช่
ถ้าเกิดแบบเนื้อที่บดแล้วอ่ะมันจะ เปลี่ยนสภาพอ่ะ
กูอยากเห็นหน้าเพื่อนเราไหมเห็น อ่าอ่าอ่ามันจะเปลี่ยนสภาพไงต่อ
เออเราก็ลองเอามาบดเอง
แล้ว อืม
แล้วสมมุติว่าถ้าเราชิมส่วนไหนเราชอบส่วนไหนก็มาบด
ที่เราอืมอืม
ปกติเบอร์เกอร์อะเนื้อที่สเต็กเขาจะเอาส่วนแบบสันคอ แล้วก็ อะไรนะเสือร้องไห้
อืมอืมอืม
คอเสือร้องไห้แล้วก็สะโพกสามส่วนเนี้ยมา blend รวมกัน
อืมแต่นี่เธอเคยใช้ลิปอาย
ใช่
ลิปอายเลย
ติดมาข้อเสียคือมันแพง <laughs> มันเป็นส่วนคัด
ฉันจะเล่าให้ฟัง
primary cut ไง
ฉันไปแมคโครฉันไปซื้อเนื้อ
ส่วนหลัก
ribeye ภาษาไทยมันเรียกมันไม่เขียนว่า ribeye เว้ยแล้วฉันก็
สันแหลม
สันแหลมใช่อะไรคือสันแหลมวะไปแมคโครมันเขียนหน้าเป็นแบบเนื้อสันแหลมแล้วก็มีคนข้างๆเขาดูเชี่ยวชาญมากในการเลือกเขาดูพลิกไปพลิกมาเขาดูแบบนั่นมาก็เลยไปถามพี่คะเนื้อสันแหลมนี่คืออะไรเหรอคะ <laughs> เขาก็บอกว่าคือ ribeye โอเคเป็นความรู้ใหม่ว่าเนื้อสันแหลมคือเนื้อ ribeye
แต่เรียกภาษาไทยว่าสันแหลม
อืมใช่ไหม เรียก ribeye ตลอดเลย แต่อย่างอื่นเขาก็เรียกแต่ pork chop มันก็เขียนว่า pork chop นะ งงมาก
เออ อาจจะแบบทับศัพท์เปล่า
pork chop ก็คือ pork chop เนื้ออย่างอื่นเสือเออสองร้องไห้ก็เป็นภาษาไทย โคขุนก็ภาษาไทยแต่มีอี ribeye นี่แหละที่มันคือสันแหลม แล้วที่ชอบอย่างหนึ่งคือขนมปังมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกป่ะหรือแกเปลี่ยน แกได้เปลี่ยน
ไป บอกให้เขาเปลี่ยน ตอนแรกเขาทำแบบธรรมดาเราก็บอกว่าอยากให้แบบมันตัดเลี่ยนเวลากินเบอร์เกอร์อย่างเงี้ย
เออ ก็คือเราอะเคยมากินตอนปีที่แล้วก่อนโควิดแล้วนี้ก็คือมากินอีกรอบหนึ่ง
จริงๆตัวเดียวกัน
ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกว่ามันเป็นโฮลวีตใช่ไหม
แต่เปลี่ยนวิธีทำ
ฉันรู้สึกว่ามันเป็นโฮลวีตแล้วมันก็แห้งกว่าเดิมใช่ไหมมันแห้งมันเหมือนมันแห้งบอกไม่ถูกมันเหมือนถ้าจะเทียบขนมปังเหมือนขนมปังที่เอาไปใส่เครื่องอบขนมปังตอนเช้าน่ะ
ใช่คืออันเนี้ยเอาไป
เออใช่ใช่
toast บนกระทะไงคือทาเนยแล้วก็ไปทำให้แบบมันมีความกรอบ
เออเออ เออใช่มันเหมือนมันมีความกรอบ
เพราะว่าตัวเบอร์เกอร์อะมันมีน้ำมีอะไรเงี้ยมันจะแฉะไงก็เลยต้องเอาไป toast
อืมอืมอืม อ่าอ่า แบบนี้ก็กินง่ายดีนะเราชอบอ่ะเราชอบที่เราเห็นว่ามันเป็นโฮลวีตเรารู้สึกว่ามันเป็นโฮลวีตใช่ไหมแป้งโฮลวีต
ใช่ใช่
เออรู้สึกว่ามัน <laughs> รักสุขภาพค่ะแป้งโฮลวีตนะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นชีสเบคอนเบอร์เกอร์ก็ตามแต่
ช่วยหน่อยสุขภาพ
<laughs> นิดนึง เออ แล้วก็ ชอบความรู้สึกตอนกัดกินตอนกัดกินอ่ะ มันมีความรู้สึกแบบมันได้กลิ่นความเป็นเนื้ออะกลิ่นแบบนมนมแบบเนื้อวัวแล้วมันก็ฉ่ำแต่ว่าแล้วก็ความเข้มข้นอย่างเงี้ยเออแกหมักยังไงมา
ไม่ได้หมักเลย
ถามสูตรถามสูตร
ความลับก็คือไม่ได้หมัก
ถามแล้ว
เอาจริงคือถ้าเกิดหมักอ่ะ
ไม่หลอกมาหลอกถามมันนั่นอ่ะ
หมักอะมันจะไม่อร่อยเพราะเนื้อ
เนื้อเหรอ
มันควรจะทำเลยทำสดเหมือนกับผสมเครื่องปรุงเลยื
อ ม
อ่ะสมมุติว่าเวลาเราใส่เกลือทิ้งไว้ในเนื้อใช่ไหม
อืมอืมอืม
รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันจะดึงน้ำในเนื้อออกมา จุยซี่ดึงออกมาหมดเลย
ถ้าเอาใส่เกลือเอาถ้าเอาเกลือใส่ในเนื้อบดนะ
ทิ้งเอาไว้อะมันจะ
เอาทิ้งเอาไว้มันจะดึงน้ำ
เนื้อมันจะสาบมันจะไม่หวาน
ในเนื้อออก อืมมันเหมือนมันจะ ทิ้งความเป็นเนื้อ
ใช่
ทิ้งแบบรสชาติความเป็นเนื้อออกไปใช่ไหมอืมเข้าใจละแล้วแกหมักอะไรบ้างไงแกมีเหมือนแค่พริกไทยก็แบบโรยๆอย่างเงี้ยเฉยๆหรอ
พริกไทยก็พริกไทยที่เพิ่งเอามาใหม่อ่ะ
เพื่อนบอกว่าใช้พริกไทยที่อร่อยที่สุดในโลกอันนี้ใช่ปะ
อันนี้คนขายบอกก่อนนะ
คนขายบอกไม่รู้มันโดนต้มมาปะวะนี่ อ่าไม่เห็นอีกลมโชย
เขาบอกพริกไทยกำปอด
พริกไทยกำปอด
ปลูกที่กัมพูชาเท่านั้น
ปลูกที่กัมพูชาเท่านั้นอือหือถุงหนึ่งเท่าไหร่วะ
โอ้แพงอะโลเกือบ3,000
โลละเกือบ3,000
แพงอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ใช้เยอะไงมันพริกไทยมันเบา
อ่าอ่าพริกไทยมันก็เบาๆใช่ไหม คือเนื้อก็ไม่ได้หมักเลยแล้วมันเข้มข้นจากด้วยความเข้มข้นจากความเป็นเนื้อจริงๆของมันออกมาแล้วก็มีรสชาติแบบของซอสนิดๆหน่อยๆเข้ามาที่แกใส่ลงไปเนาะ
ใช่
ชอบอ่ะ เบคอนก็กำลังดีรู้สึกว่าเออแกทอดกรอบดี เหมือนแกแบบ เหมือนแกทิ้งทุกอย่างไม่ใช่ดิเหมือนแกชูวัตถุดิบได้ชูเนื้อได้อะ วัดแบบเบคอนก็ไม่ได้เด่นแต่ว่าที่รู้สึกว่าเด่นคือเนื้อกับขนมปังเนื้ออันดับหนึ่งเลยแล้วก็ขนมปังเบคอนเนี่ยลืมไปเลยว่ามีเบคอน
อยากให้มัน balance และกินง่ายๆอ่ะเพราะว่าบางทีเบอร์เกอร์มันจะหนักตรงที่มันเลี่ยน
อืมอืมอืม ใช่ใช่ใช่อืม
ข้อเสีย เราก็เลยใส่พวกมะเขือเทศผักซอส
อื
แล้วก็แตงกวาดองมาเสริม
ม อันนี้คือคิดค้นสูตรเอง
ใช่ <laughs> ไม่มีใครช่วยกิน
แต่ฉันช่วยคิดมันจะแย่กว่าเดิม
<laughs>
<laughs> เป็นไฟก็กรอบดีอร่อย แต่เป็นไฟไม่ใช่จุดขายเท่าไหร่ ก็แต่ก็กรอบอร่อยเลย
แต่หลักๆก็คือทำอย่างเดียวทำมาเป็นปีไงแล้วก็รู้เหมือนแบบแรกๆก็ทำ
อืม ร้านนี้เปิดมากี่ปีละ
2 ปีกว่ามั้ง
2 ปีกว่าเบอร์เกอร์นี่เปลี่ยนมากี่สูตรละ หรือก็ค่อยๆเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆนับไม่ถ้วนเลยเหรอตั้งแต่
โอ้โห นับไม่ถ้วนอ่ะ ก็แรกแรกๆก็คือพอกินได้มันไม่ได้อร่อยมาก
ตอนแรก จริงเหรออืม
เปิดร้านแรกๆก็ใช้เนื้อโคขุนอ่ะ
อืมแรกๆใช้โคขุน
แล้วก็ทำ
เขาดีก็บอกว่าดีอะไรเงี้ยไม่ได้คิดไม่ได้แบบสืบค้นอะไรมากมายใช่ปะ
ตอนก็ลองสูตรนะคิดว่าโคขุนดีแต่ว่า
อืม อืม
อันเนี้ยมันเหมือนเนื้อมันเพิ่ง มาเรื่อยๆไง
อืมอืม
อย่างเช่นเนื้อไทยอ่ะมันก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ปีสองปีแล้วเนื้อไทย ก็ยังไม่ได้ขนาดเนี้ย
อันนี้คือแกเอาเนื้อมาจากไหนเนี่ย
สั่ง
ribeye สั่งมา
สั่งมา
คนละอันกับอันนี้ใช่ปะที่แกบอก
ในนั้นอ่ะคนละตัวทุกอันเลยสเต็กตัวนู้นก็ของอเมริกา
มันเอา มันมีเมนูเนื้อนะคะทุกคนมีเบอร์เกอร์เนื้อก็เนื้ออันที่หนึ่งอันที่สองข้าวหน้าเนื้อก็เป็นเนื้อของวากิวจากประเทศไทยจากสกลบอกว่าฟาร์มที่ดีที่สุดในประเทศไทย
ใช่ ปิคันย่า
อะไรนะ
ปิคันย่าส่วน
พี่คันย่า
ใช่
เราไม่รู้จักว่ะ
มันเป็นส่วนที่แบบคนบราซิลอะชอบมาก
อืม
เป็น King of Meat ของประเทศเขาเลย
เนื้อส่วนพิคันย่าแล้วไอ้กะเพราเนื้ออะก็เป็นเนื้อไดเอชกะเพราเนื้อเป็นเนื้อไดเอชสเต็กเป็นเนื้อ
เป็นเนื้อไดเอท เนื้ออเมริกา
ribeye เนื้ออเมริกา อันนี้อันเดียวกันอันนี้ก็เป็นสเต็กเนื้ออเมริกาเหมือนกันแต่เป็น ribeye
ใช่
โทษค่ะทุกคน meatball อันนี้เมนูใหม่ไม่ได้กินเลย
meatball ก็เป็นเนื้อประมาณนี้แหละเอามาเป็นก้อนปั้น
อืม แต่มันก็เป็นเหมือนเนื้อบดมาปั้นใช่ไหม
ใช่ มันก็จะต้องนุ่มหน่อย
อร่อยอร่อยมากได้ข่าวว่าฝรั่งชอบมาก
ใช่ มีคนหนึ่งมากินเป็นร้อยรอบแล้ว
อาจจะ เป็นร้อยรอบเองเหรอ
ตั้งแต่โควิด
เขาอยู่ที่นี่เหรอ
ทีเนี้ยอยู่ตรงข้าม
เขาเป็นฝรั่งที่เขาอาศัยอยู่ในประเทศไทย
ใช่
อ๋อแล้วเขาก็มากินเบอร์เกอร์แกทุกวัน
ใช่
พัฒนาการของเขาเป็นยังไงบ้างหมายถึงสรีระ
ยังดูผอมเหมือนเดิม
<laughs> ยังดูผอมเหมือนเดิม
<laughs> ดูผอมเหมือนเดิม
<laughs> ไม่ได้อ้วนขึ้นใช่ไหม
ไม่อ้วน
อืมจะอร่อยจริงทุกคน คือเราบอกนางว่าแบบคือเราบอกเพื่อนเราเนี่ย ว่าจะมากินตั้งแต่ต้นเดือนถูกปะ
เออใช่
ใช่ไหมที่บอกว่าจะเออวันที่8วันที่วันนี้วันที่8 8 สิงหาจะมากินเบอร์อืม
ก็ ประมาณนี้แหละ
อร่อย เพื่อนนั่งกินข้าวอะไรรู้ปะข้าวหมูแดง มึงอะ
กินง่าย
โอ้ยอร่อย เออแล้วเราก็ชอบเราชอบที่แกใช้เฟรนช์ฟรายรสนี้นะ
อ๋อที่โรยผงปะ
อืมเรารู้สึกว่าพอมันอยู่กับเบอร์เกอร์แล้วมัน ไม่รู้ดิรู้สึกว่าความเป็นมันเป็นปาปริก้าปะเขาเรียกเขาเป็นรสเออ
ใช่ใช่ปาปริก้า
ฉันรู้สึกว่าปาปริก้า มันตัดเลี่ยนได้อะบอกไม่ถูก
อ๋อตอนกินเข้าไปอะ
มัน เออพอมากินอันนี้แล้วมากินอันนี้มันก็แบบเหมือนเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะมันก็ชูเป็นไฟอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ใช่เหมือนเรากินข้าวเงี้ยข้าวมา
อืม อร่อยเลย เออกินข้าวกับน่ะ
ตัดกัน อย่างฝรั่งกินที่ร้านอะถ้ามีเบอร์เกอร์แล้วมีเฟรนช์ฟรายเขาไม่กินนะ
โอเค หรอ
อืมเคยขายอะแล้วเราบอกเขาว่าเฟรนช์ฟรายหมดเขาเดินออกเลย
เอาจริงอ่ะเพิ่งรู้เนี่ย เหมือนไทยแลนด์บ้านเรา
ว่าเรากินเบอร์เกอร์ก็คือแบบเบอร์เกอร์
แค่เหมือนแบบบางร้านเขาขายอ่ะเขาไม่ขายแบบเขาขายแยกด้วยไงแบบเอาแค่เบอร์เกอร์หรือจะเป็นเซตอย่างเงี้ยถูกปะล่ะอืม
ใช่
อร่อยว่ะ เบอร์เกอร์นี้อยู่ราคาอยู่ที่เท่าไหร่
239
239เมื่อก่อน เห็นแกทำเป็น2ชั้นนี่เป็นเนื้อ2ชั้นปะ
ใช่ตัวนั้นจะแพงกว่า
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ทำ แต่ยังทำอยู่ไหม
ก็มีถ้าเกิดสั่งก็ทำได้
ถ้าเกิดสั่งก็ได้ก็คือบวกเพิ่มอีก99ปะหรือเท่าไหร่
ประมาณนั้น
ประมาณนั้น แต่ความจริงอันเดียวมันก็อิ่มแล้วอะแต่ก็แบบถ้าผู้ชายที่เขาชอบเบอร์เกอร์มากๆหรือว่าคนที่เขากินเยอะมากๆเขาก็กินนะถูกปะ
ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างผู้หญิงเราก็ แค่อันเดียวก็อิ่มแล้วแต่อร่อยมากเลยเนาะ
ลองครับ แล้วก็มากรุงเทพกี่วันเนี่ย
กับพรุ่งนี้เพราะผมกินเบอร์เกอร์แล้วกลับพรุ่งนี้เช้า
อ้าวมากินแล้วกลับเลยเหรอ
มา กินเบอร์เกอร์แล้วก็นัดเพื่อนอีกนิดหน่อย
อ๋อ
ไหนๆก็มาแล้วไงเราก็จะกลับพรุ่งนี้ flight บ่ายๆ เราซื้อตั๋ว <laughs> เหมือนซื้อตั๋วนะซื้อตั๋วแอร์เอเชียบุฟเฟ่
อ๋อบินไปไหนก็ได้
2,999 บาทแล้วก็คือบินไปที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ไหมล่ะเราก็เลยจองมานี่อันนี้คือครั้งแรกที่บิน แล้วก็ปลายเดือนก็จะมาอีก จะมากทมอีกแต่ว่ากทมนี้นัดเพื่อนคนหนึ่งที่อุตรดิตถ์คือเพื่อนอยู่อุตรดิตถ์ฉันอยู่อุดรนัดกันที่กรุงเทพ
เอ้า
<laughs> แล้วเดือนหน้าแผนไว้ว่าจะไปภูเก็ต
อืม
เชียงใหม่อะไรเงี้ย เอาละค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Channel กันให้ด้วยนะคะแล้วก็ขอฝากร้าน Street Food ย่านข้าวสาร ให้ทุกคนด้วยนะอร่อยมากๆมากินคือแบบไม่ได้โมนะไม่ได้แบบโฆษณาไม่ได้ค่าโฆษณาเลยอันนี้ก็จ่ายเองนะมันไม่ได้จ่ายให้นะ ทุกอย่างจ่ายหมดเองหมดเลยจริงๆค่าเครื่องบินก็จ่ายเองมันก็ไม่ได้จ่ายให้
บินเพื่อมากิน
<laughs> จริงๆไม่มีใครจ่ายให้เลยมาเองตัดสินใจมาเองด้วย ไอ้ vlog ตอนแรกก็ไม่ได้คิดจะทำแค่จะอยากกินเบอร์เกอร์เฉยๆเพิ่งมาคิดได้ประมาณ 2-3 วันก่อนว่าจะทำ vlog โอเคค่ะยังไงก็ฝาก ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะมากินกันเยอะๆนะอร่อยมากเลย